ช่วงนี้ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพสภาพจิตใจนะ
อืม อืม
เดือนนี้มีอะไรหลายๆเรื่องเข้ามาที่ทำให้ชาวราศีตุลจะต้อง ระมัดระวัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิต
อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจ
จุกจิกกวนใจ
อื ม
มีเรื่องที่ทำให้เรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะมีความน้อยน้อยใจกันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นได้
เศร้าเสียใจก็ได้กับเหตุการณ์ที่เจอประมาณนี้อืม
เศร้าเสียใจ ใช่ก็ระมัดระวังของสูญหาย
ครับ
ระมัดระวังข้าวของสิ่งของเก็บรักษาไว้ให้ดีอย่าให้เกิดการสูญหายโดยกระทันหันเกิดขึ้น
อืม อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของงานก็คือต้องเน้นการเอาใจใส่เรื่องงานให้มากยิ่งขึ้นเดือนนี้อาจจะงานเยอะจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหงุดหงิดเสียสุขภาพไปด้วยก็ต้องเน้นในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพตนเองไปด้วย
อืม
ชัดเจนนะคะว่าในเรื่องของงานเนี่ยเดือนนี้อาจจะลำบากใจก็ได้หรือบางคนทำงาน อีกองค์กรหนึ่งอยู่อาจจะมีอีกองค์กรหนึ่งสนใจตัวคุณทำให้คุณอาจจะต้องคิดเกี่ยวกับการแผนในเรื่องของการโยกย้ายแต่ก็ลำบากใจเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของงาน
อืมครับผม
อาจจะมีงานเข้ามาเยอะก็ได้ทำให้คุณต้องลำบากใจในเรื่องของการเคลียร์ตนเองการปรับตนเองกับเนื้องานใหม่ๆนะคะแต่ถ้าการใครที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเนี่ยช่วงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะทำงานกับคนมาก
อืม อื ม
อาจจะมีในเรื่องของคำพูดวาจา
อืม
น้อยอกน้อยใจกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะถ้าเป็นเรื่องของการเงินค่ะเดือนนี้ก็อาจจะต้องหักห้ามใจนิดนึงเกี่ยวกับการเงินเรื่องของการใช้จ่ายอาจจะมีบางอย่างที่คุณอยากได้ในช่วงของเดือนนี้แต่อาจจะต้อง
ครับ อืม ครับ อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อ ป้องกันไม่ให้เงินการเงินมันรั่วไหลหรือช่วงสถานการณ์การเงินที่มันยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้คุณอาจจะต้องห้ามอกห้ามใจ
อืม
อดทนกับสิ่งที่อยากได้แล้วต้องรอคอยก่อน
โอ้ครับผม
เพื่อเพื่อเขาเรียกว่าไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงิน
อืม
อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ใครมาหยิบยืมในช่วงนี้คุณอาจจะลำบากใจมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณคุณก็เหมือนกับว่าอยากจะช่วยแต่ว่ามันอาจจะยังช่วยไม่ได้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจลำบากใจกับการที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นได้
อืม อืมครับผม
ในเรื่องของการเงินถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ระมัดระวังเรื่องเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ในตัวคุณ
อืม อืม
หรือเป็นเสน่ห์ของคนรักก็ตามแต่อาจจะมีคนเข้ามาหลงไหลได้ปลื้มอาจจะทำให้เกิดพ่อแง่แม่งอนกันในเรื่องของความรักหึงหวงกันเรื่องเล็กน้อยๆ
อื ม อืม โอ้
นะคะก็แต่โดยภาพรวมก็คิดว่าน่าจะมีการจัดการปัญหาเหล่านี้ออกจากชีวิตได้ไม่น่าจะเป็นปัญหาที่รุนแรง
อืม ครับผม
ขอให้คนที่เกิดในราศีตุลนะคะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตนเองให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในศีลในธรรมแล้วทุกอย่างจะไม่สามารถทำลายชีวิตรักของคุณได้
อื
นะคะสำหรับชาวราศีตุล
มครับผม ครับราศีตุลก็ต้องระวังเรื่องจุกจิกเนาะประมาณนี้เออแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ใช่จุกจิกกวนใจ อืม อ่าระบบเลือดด้วยบางคนก็เลือดจาง
อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
เป็นลมเป็นแรงได้ง่ายเนาะอืม
เออนะประมาณนี้นะครับใจสั่นหัวใจ
อา
เป็นหวกเป็นห่วัดอืมประมาณนี้นะฮะอ่ะ
ใช่